สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมวีๆ ตอนแลงคือเก่า หม่องเก่าแล้วครับ
สังเกตกองไฟรถพี่น้อง
สังเกตกองไฟ
สังเกตเปลวไฟรถ
มื้อนี้เสี่ยดำเพิ่นได้หอยแมลงภู่มาฝาก เลยพากันมาย่าง
เถ้าแก่สวนผักหวาน
เถ้าแก่สวนผักหวานครับนี่
เถ้าแก่ใหญ่สวนผักหวานได้หอย
นี่ครับ ได้หอยแมลงภู่ครับมื้อนี้ เมนูหอยแมลงภู่ จักโลครับเถ้าแก่
3 โล
3 โล กินลงไปบาดนี้
ไง
นี่เลย
ว่ามันหีผู้เฒ่า
3 โลเท่าไหร่ 3 โลละจ้ะ
120
กำลังดังไฟครับพี่น้อง
โลละ 40 พอกินแล้ว คันมันหน่วยใหญ่
เดี๋ยวมากินนำกันครับพี่น้อง
มันน้อยๆ บ่เป็นตากิน
มากินนำกัน
เปรี้ยวตรงนี้
อันนี้มันใหญ่เลย เดี๋ยวมันงามเลยเนี่ย มันเลาะดีป่ะ โลละ 40
เดี๋ยวลาไม่ใหญ่ อันนั้นเก็บหอย หอยแครงไหม
หอยแครงเจ้าเก่าเพิ่งได้รับ
โอ้ 150
ไม่ได้ หอยแครงลูกพี่มันมีเหรอ
นั่นๆ มันจะเก็บ
มีคนมาหากูอีกอยู่ เอาผู้ให้คนหนีผู้ดีคนใส่เพิ่นว่ามันมีตัวละดำ ยังไม่ได้มีคนใส่
มาเนาะ
ย่างหอย ย่างหอย
เอ้า กูมาสีกอันนี้กูด่ามันสิ มึงสีกดิ
ย่างหอยแมลงภู่
พลิกแบบไหนกันนะ
เอาไม้แง่เขาเนี่ยกาบมันหน่อย
มาครับ มา มาพี่น้อง
มันสุกไปแห้งเลยเนี่ย
พร้อมหน้าพร้อมตาจังซี่ ได้เวลาจี่หอยครับพี่น้อง
สุกแล้วมันเหนียวเลย
เออ สุกแล้วมันเหนียว
กินปลาหลายก็มากินหอยจักมื้อเนี่ย มื้อนี้เสี่ยดำจัดให้ครับ เสี่ย
โอ้ เถ้าแก่ใหญ่
เถ้าแก่ผักหวาน เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ต
เถ้าแก่ใหญ่ใจสปอร์ต แก่โรงงานผักหวาน สวนผักหวานไง
ใครอยากได้ผักหวานก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง
แก่ดำแล้ว
เพิ่นขายผักหวานพร้อม
เออ เถ้าแก่ดำแล้วจัดให้บอกเพิ่นเลย
เถ้าแก่ดำเพิ่นจัดให้ครับ
มันสุกแล้วเอาไปกินเถอะ เอามากว้างๆ ไปแล้ว มีสิ่งที่บ้า
ยังมือกันตบมา นี่นะ
แล้วชุดไม่ขึ้นก็ สุกแล้ว สุกแล้ว
เจ้าก็ยกอันนี้มาเทหมดแล้วต้น
มันฮ้อนเลย
มีเอาใส่เนาะ
เออ มันคือเกิดดีไปแล้ว แล้วสั่นเลี้ยงกันขึ้นจังเอาขึ้นขึ้น
เออ เจ้าก็คิดดีกัน
มาครับ มา มา เบิ่ง ซิมเบิ่ง เป็นจั่งใดน้อหอยนี่
ดับก่อนพอดีเพื่อสิเบิด
ตัวนี้บ่ค่อยสุกปานใด
มันเลี้ยงดีๆ ให้กูว่าเป็นดี
โอ้ย
โอ้ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
ยำแหลกมุน
นี่ หน่วยใหญ่แฮง เบิ่งซิมเบิ่ง มาครับ
ได้ไหมครับ
หน่วยใหญ่เนาะลุงเนาะ
ตัวเฒ่ามันเอาเปียกไปเผา
มันมีหน่วยแดงๆ เอาไหมอาร์ตมัน
ไปไหน
นี่เด้
รสชาติเป็นไงลุง
เอาก่อนเลย
หวาน
หวานเนาะ
แซ่บครับ
สด
ไม่ได้เสีย
แก้วก็หวาน
ไม่ได้เสียบ่
ตัวนี้ใหม่โพดดำเนี่ย
แซ่บครับ
ตัวนี้ใหม่จนมาหดเห็นบ่เนี่ย มันก็เพราะมันอ่านแน่นเสียบเขารถ
โอ้หน่วยใหญ่ดีเว้ย
มาแม่
โลจะบาทเนี่ย
40
พอ
แก้วผสมกันได้ปะ มะขามผสม
เจ้าบักขามมาเลย
มาเด้อครับพี่น้อง ย่างหอยครับ
เจ้าน้อยกับปลาคอปลาอาดขึ้นเผาจน มันต้องสม
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานคือแต่เฮา
คุยปลาขาม
เชฟ ย่างหอยมื้อนี้คนเก่าครับ บ่ทันได้เปลี่ยนคน เพราะว่าประธานใหญ่ขาบ่ค่อยดีครับ ท่านใหญ่เบกับข้าวให้เมีย
นี่ก็ครัว
นี่คนฮักครอบครัว คน
ยากไรประธานใหญ่
ครับ
ตอนเที่ยงมั่วจนพอแล้ว
จนได้ขึ้นหักต้นไม้คนถิ่มหมดแล้วเนาะ <laughs> จะให้ว่าจะให้เบาหวานขึ้นนะ
อาจารย์เนี่ยอยากว่า ทะเลคนเอากูย่านปิงกูบ่กินเด้อกูบ่เอาเด้อกูบ่ลงเลยแม่มึงซัวแต่ว่าหมู่เป็นทหารนำกัน คนสารคาม
เอาย่างยังคะนี่
พูดได้ว่าปิงทะเลมันกัดมันว่า ปิงทะเลเขาเอิ้นปืนมึงบ่จักสิให้เอิ้นว่า กูบ่จักเลยเขาเอิ้นปืน แต่ปิงทะเลเขาเรียกว่าปืนมันว่าเนี่ย เอามาต้มใส่น้ำร้อนลวกทีนี้นะตัว ลวกน้ำร้อนขูดออก ขาวๆวันนะเอามาซอยดิไปผัดเผ็ดเบ้ยแซ่บว่าซั่นมาเนี่ย มึงจะจื้อว่าซั่นเนาะ มันจะซ้ำแขนซ้ำขาเนี่ยซ้ำบีแข้งเนี่ยปืน
มาครับพี่น้องมา ย่างหอยแมลงภู่ กิน
โอ้ยผมเมาแล้วแม่
แก้มก็ได้เล่นเนาะ
เมาเหล้านี่ไปได้เด้อ
นี่ไปหาไปเด้
อยู่ไสอะ
ผมเมาเหล้าแล้วผมยังขี้ข้องที่ตกปลาไอ้เหี้ย เปิดกล้องเดียวบ่เชื่อเนี่ย
เมาแล้วมึงไปบ่ได้ดอกมึงเมาเหล้าแล้วเนี่ย
โอเคครับครับครับ
โอ้ได้การพี่น้องนี่ หอยแมลงภู่
เข้มข้นวะ มะขามมาเสียม เมาแล้วไปไหนเนาะ
มันบ่เมาดอกมันบ่ไป
กูจักอยู่
ไปนี่ก็สิไป ทุ่มกว่าแล้วกลับมาเห็นผู้ใด 2 ทุ่มกว่าพุ่นละบาดนี่
5 ทุ่มมึงบ่ทันนอน
เออ
ก็บ่ได้มา
แม่
เนี่ยดังไฟไว้ทั้งข้างเนี่ยมันสุกดีไปแล้วก็
เกี่ยวก้อนกับเสียบอกว่าให้ไปเปลี่ยนในรถผมซื้อมาผมเปลี่ยนค่อยสตาร์ท350
นี่รอบนี้อยากแหงเออสุดยอดนี่มักแบบนี้
นัว
มันสุกโพด
แซ่บโอ้แซ่บเด้
กินปลาปลามันนี่กินปลาปลามัน
มันบ่แห้งจังได๋กูถามเราเนาะ
กินปลาก่อน
มาครับมามาครับพี่น้อง
กูยกมันเบิดมันอยู่มา
ย่างหอยแมลงภู่โอ้
โอ้ยผม
น้ำจิ้มบ้าน
อันหมูมันเทต้องเอาขึ้นนั่นน่ะ
กินแบบบ่จิ้มมึงนี่แต่ว่ามันสดบ่สดแล้วซื้ออยู่
พี่น้อง
กินแบบบ่จิ้มไหมนัวเลย
นัวเฮือนเนี่ย
กูโชว์นึงอะสุฟังเมื่อคืนเนี่ย
มันเปียก
กูกลับไปคำๆโอ้ยว่าเรื่องกูเนี่ยบ่นั่นดอกล่ะกูเฒ่าแล้วเดี๋ยวอำดำบาง3 เดือน ปีหนึ่งกูก็บ่ฝัน
มันห่อนลูกอาบน้ำดิ
คนหักกันเขาก็โทรมาหากันตัวไปได้เสียนัวเนาะ
อย่าไปยกเรา
ได้อยู่
แซ่บ
แก้วบ่เป็นเก่าว่าคันแม่นกูตำดีแล้วเนี่ย
โอ้คะแนนน้ำจิ้มซีฟู้ดคือจัง
พริก
จังนี่
ต้องหอมพริกหอมกระเทียม
นั่นน่ะคันแม่นให้กูเฮ็ด
เออมัน
เป็นหอมบักชี
เพราะว่าบักพริกแนวนี้
แมน
บักพริกแนวนี้มันต้อง
กินปลาเผา
กินปลาเผาปลาขาวไทย
นี่แหละเปล่า
เออ
ขาวไทยหางแดงกันบ่
บ่คันแม่นกู
มันกระโดนบานเนาะ
กูก็บอกให้ตำบักพริกกับหนูได้บ่หันบ่ตำใส่กระเทียมอะไรแล้วกูบ่าใส่น้ำตาลนิดๆว่าซั่นเนาะ
กูมักเอางี้มื้อหน้าเดี๋ยวซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดมานำเลย
บ่น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ต้องซื้อดำบ่ต้องซื้อ
แม่นเขาเฮ็ดบ่
คันมึงมีหอยแท้ๆกูเฮ็ดเองไปก็ยังไม่ไป
ครับพี่น้องตะเวนกับคำค่อยแล้วสำหรับคลิปจีหอยก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
โอ้ยยังอีกเด้อพุ่นน่ะ
ยังอีกกับมืดค่ำแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในฝากติดตามอีสานนะครับคือเก่าครับพี่น้อง
ลาเล่นบ่เนี่ย
ลาครับลาพี่น้องไปก่อน
เอาครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกัน
เลิกแล้ว
ครับสวัสดีครับ
พ้อกันมื้ออื่น
พ้อกันมื้ออื่นครับ
พ้อกันมื้ออื่นครับ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้องฝากติดตามอีสานนะครับเนี่ยเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้อีสานนะครับคือเก่าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับไปแล้วครับ